ครับวันนี้เราอยู่กันใน เกม เอ่อ ไม่รู้เกมมือถือ ไม่นิวเกมเล่นหลังไมค์ไปถึงคืนที่สี่ ถึง day four อืม โอเคอาวุธแฉลง แรงกำลังเตะนี่ต้องซื้อ ไป เพื่อความแน่ใจเราจะ โอเคใส่ ชึบ เดี๋ยว น่าจะได้แล้ว Day five Day five วันที่ห้า มีสาม wave ฮะอือ อือ มีสาม wave ฮะอือ ตูม แป๊บนึงแป๊บนึง เออ เอาเสียงโคตรดังเลย เสียงโคตรดังเลยอือ อือ เสียงโคตรดังอืออือรู้งี้น่าจะปิดเสียงไว้ดีกว่าโอเค ปิดเสียงไว้ก็ดีสิครับ อือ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  มันจะมาอะไรกันเยอะจนแย่ต้องมาเตะทิ้งแม่งเตะทิ้งแม่งเออเออเออมึงมึงจะมาพ่นเคี้ยอะไรสิกูเนี่ยเออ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  อ้าออกไปออกไป พ่นน้ำดีสิกูเหรอเฮ้ยมันจะมาพ่นน้ำดีแล้วอยากตาย เชี่ย รู้งี้ new game new game อย่างเดียว ต้อง new game อย่างเดียว เริ่มมากูตายอือ อือ โอ้แม่ง ทำไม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  ทำมืออะไร เออเออ กูพี่เปิ้ลนะเว้ยอืออือ อือมึงจุกดิครับไปครับอือตายสมึง เวฟมึงก็ไม่มาเป็นเวฟมึงมาเป็นลูกกระจี้ลูกกระขี้อะไรของมึงเนี่ยว้าวอือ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 อะไรเนี่ยเกาะแขนกูเพื่ออะไรถีบแม่ง ได้มาร้อยสามสิบสี่บาท อืม แฉลง โอเคซื้อซื้ออย่างอื่นไม่ได้ ซื้อนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็แรงม้า เปลี่ยน เปลี่ยนสิ เปลี่ยนสิครับ กูว่ารอดว่ะ รอดแน่นอน รอดแน่นอน ก็กูมีลูกซอง ใช่ลูกซองไหมวะ น่าจะลูกซองมั้ง ไม่ลูกซองก็คา อืออือใช่ มันคือลูกซอง มันไม่ใช่คา ตรงนี้มีระเบิดอยู่เนี่ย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 ตรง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 ที่ผมยืนอยู่เนี่ย มีมีมีระเบิดอยู่ ไอ้ซอมบี้ อือยิงแม่ง อือยิงแม่ง ยิงทีล้มเลย ก็ยิงขามัน ยิงหัวมัน หัว เออ ตายหา เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอือบ หัวแตก อือ อือหัวขาด อือ ไม่ขาดเว้ย อืออือล้มไปมึง เย้ โอเค เอาป้องกันตัวอย่างใหม่ เราน่าจะซื้อซื้อชุดมันใหม่นะ ก็คือ ไอ้เนี้ยเนี่ยเนี่ยหนึ่งพันบาทตรงเนี้ย เป็นชุดกันเอียงก็ไม่รู้ แต่มีเรามีลูกซองแล้วก็น่าจะไม่ต้องห่วง เพราะ มันกันได้ทุกอย่างมันยิงอะไรก็ได้ไงเออ มีลูกซองแล้วก็ไม่ต้องไหว ไม่ต้องอึบ แล้วก็อึบอึบอึบคู่กันดีมาก คู่กันดีมากแฉลงเนี่ย แฉลงเนี่ย คู่กันดีมากกับแฉลงเนี่ย มึงอย่าลุกขึ้นมานะ ลุกขึ้นมาเนี่ยกูยิงแม่ง อือใส่หมวกกันน็อก เล็งหัวมันได้ไหม อืออือไม่ได้ เล็งหัวไม่ได้ก็ต้องใช้ตีนถีบ เล็งตัวมันก็ได้ฟะ อือหัวขาดไปดิมึง อือหัวขาดไป หัวขาดได้ไงวะใส่หมวกกันน็อก เกฟรีอืออือตาย ตาย ตายดิมึง อือ อือตายสิมึง เงินได้เท่าไหร่แล้ว ได้เจ็ดร้อยแล้ว ซื้อชุดซื้อชุดนี้ก่อนดีกว่า ไป ไป ชุดมันจะเป็นไงวะ ดูดิ อืมอู้หูคุ้นเลยครับ คุ้นเลย The Back Room จะชัด อันนี้ชุดจากนักวิทยาศาสตร์ของ The Back Room ปะเนี่ย ไม่มีไอ้พวกน้ำน้ำเหลืองใช่ไหมไอ้พวกน้ำขี้ อือ อือ อือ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 ตายไปซะมึง ตืม ตูม แต้ม ตาม เต็มโตม และแขนกูเป็นไรเนี่ย อือ อา อี อู โอ มึงดูดิแขนกูเป็นไรเนี่ย อือ อา อี โอ กา กูทำอือ อือ มันไม่ใช่ปืนรัวว่ะนึกว่าเป็นอูซี่ น่าจะซื้ออูซี่ได้อยู่นะ ก็ให้ซื้อได้เถอะมามาล้างแค้นกับกับคืนกับวันที่ห้าเราต้องล้างแค้นมันให้ได้ใช่ไหมเพื่อนวันที่ห้าแล้ว ฆ่ามัน อือ มันจะมีผียิงท่อท่อน้ำเหลืองมา มันจะมักอยู่ข้างข้างหลังใช่ไหมอือ แล้วมึงจะเข้ามาใกล้อะไรเยอะขนาดนี้วะเดี๋ยวกูก็ยิงทิ้งแม่งหมดเลย อืออืออือมึงเข้ามาใกล้อะไรเยอะขนาดนั้นอืออือมึงคิดว่ากูเป็นดารา อือ อือยิงไปซะหัวกระจุยกลายเป็นขี้ อือ อืออืออือ มึงอย่าอยู่ข้างหน้านะไอ้ผีท่อน้ำเหลือง ถ้ามึงอยู่ข้างหน้านี่กูตายเลย เอ้ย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 เออเอามามาดิมาดิ เออเอียตาย มึงจะพ่นน้ำดีใส่กูมึงพ่นไม่ได้มึงไม่มีทางพ่นออกมา พ่นออกมามึงก็พ่นออกมาดิ เดี๋ยวกูพ่นเลย เออเออมันเอากูปวกเออเออมึงยิงอะไรเยอะขนาดนั้นจังวะเชี่ยมันเยอะจังวะเออไอ้เหี้ยเยอะโคตรเลยอ้าวออกมาออกมาโคตรเยอะเชี่ย แม่งโคตรเยอะเลยเหี้ย คืนห้าแม่งต้องแบบเก็บอุปกรณ์นี่อะไรแบบโคตรดีเลยถึงจะแบบจะผ่าน ก็ขอบ๊ายบายนะครับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอยากดู part สองก็อย่าลืมคอมเมนต์กด แชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ